สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นการอ่าน random เนาะไม่ได้อ่าน random มาหลายวันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ขอโทษด้วยนะที่หายไปนะคะ มีการอ่านไพ่เนื้อคู่นะคะ ไปอยู่พักหนึ่งเพราะว่าต่ายนะคะได้ไปบังเอิญจับพลังงานของไพ่เนื้อคู่นะคะ ก็คือถ้าใครสนใจนะคะ ในเรื่องของเนื้อคู่ Soulmate Twin Flame นะคะ ก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ มี 3 คลิปรวม3คลิปรวดนะคะ ในการที่อ่านพลังงานให้กับชาวที่แบบว่าเขาเพิ่งเจอ soulmate หรือว่าเอ๊ะคนนี้ใช่เนื้อคู่เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีการอ่านไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะเป็นการอ่าน random ทั่วไปสำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าเป็นคู่อะไรกันวะเป็นคู่อีหยังวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคบไปก่อนเป็นเรื่องมีประเด็นกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะอ่ะโอเควันนี้นะคะแต่ก็ ขออนุญาตลดเสียงเพลงหน่อย มา เราจะเริ่มเปิดพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย คุณเป็นใครนะคะ คุณมีพลังงานยังไง หรือว่าพลังงานปัจจุบันนะคะ เป็นหญิงหรือชายก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ไม่ได้อ่านตามเพศนะ แต่อ่านตามพลังงานนะคะ ตามพลังงาน feminine นะคะ พลังงาน masculine นะคะ ก็คือพลังงานหญิงชายนั่นเองนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่มีพลังงานแบบแมนๆเหมือนผู้ชายก็ได้อะหรือคุณน่ะเป็นผู้ชายที่มีพลังงานแบบ อ่อนโยนเหมือนผู้หญิงก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูไพ่ดีกว่านะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่นี้กับไพ่ Oracle โอเคเดี๋ยวจะมีการเปิดอันนี้ด้วย ช่วงนี้แต่ก็จะมีไพ่ป๊อกนะคะ ในการที่จะเปิดช่วยนะคะ เพราะว่าไพ่ป๊อกอะบอกลักษณะได้ค่อนข้างโดดเด่นเลยแล้วแต่ก็ดูแบบแต่ชอบอะแต่เล่นไพ่ไม่เป็นนะ แต่ว่าไพ่เนี้ยแต่ได้มาจากที่บ้านนี่แหละ <laughs> โอเคนะคะ พลังงานของคนในวันนี้ที่คุณเข้ามาดูนะ คุณเป็นใครนะคะ คุณเป็นชาวธาตุไฟไหมนะคะ เป็นคนที่กำลัง ก่อร่างสร้างตัวนะ คุณอาจจะอายุเยอะก็ได้ อายุเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเพจไพ่ Page of Wands เนี่ย เป็นลักษณะที่ว่าคุณกำลังมีการก่อร่างสร้างตัวนะคะ เป็นการ กำลัง เริ่มต้นใหม่กับชีวิตก็ได้ จริง ๆ แล้วคุณเป็นคนที่มีฐานรากที่มั่นคงอยู่แล้วนะ มีการลงทุนนะคะ มีการที่แบบว่า มีช่วงที่คุณแบบเก็บเงินได้แหละ แต่ว่ามันก็มีอะไรที่คุณจะต้องได้ใช้ออกไปโดยกระทันหันอะไรเงี้ย แต่คุณเหมือนเป็นคนที่แบบฆ่าไม่ตายอะ่ะ เป็นเหมือนชาวธาตุไฟ ราศีธนูนะคะ เป็นคนที่ ไม่ปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งไปกับ ช่วงเวลาที่มันเป็น ช่วงที่เรียกว่าวิบากกรรมของชีวิตหรือว่าช่วงที่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยคุณจะกอบกู้ตัวเองกลับมาได้เสมอเหมือนเด็กอะค่ะที่ไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่เนี่ยพลังงานของคุณก็เลยขึ้นเป็น Page of Wands ทั้งที่จริงๆคุณอาจจะอายุมากแล้วนะอาจจะอายุ40แล้วก็ได้อะไรเงี้ยแต่คุณยังมี energy เหมือนแบบยังเป็นเด็กๆนะคะคิดบวกแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมออะไรเงี้ย คุณจะไม่เสียดายกับสิ่งที่สูญเสียไปคุณถือว่ามันเป็นอะไรที่ต้องเอามาเพื่อที่จะใช้จ่ายแล้วก็ผ่านไปขอให้มันมีเข้ามาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ได้ใช้จ่ายมันเถอะดีกว่าหาไม่ได้คุณเนี่ยคุณจะคิดแบบนี้เดี๋ยวคุณหาใหม่ได้ หรือแม้กระทั่งทรัพย์สมบัติที่เหมือนกับ พ่อแม่นะคะทิ้งไว้ให้แล้วมันมีอันต้องจากไปเนี่ยเป็นหอเป็นอะไรเนี่ยเป็นเหมือนบ้านเหมือนรถนะคะทรัพย์สินที่คุณมีหรือเงินที่เก็บออมอะไรอย่างเงี้ยจากการทำงานจากความเหนื่อยยาก มันมาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันก็หายไปแต่คุณไม่ได้สนใจว่าอนาคตหรือว่า อดีตที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงคุณโฟกัสที่การเริ่มต้นใหม่ของคุณนะคะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างคิดบวกนะ ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ลักษณะประมาณนี้ที่กระต่ายเล่าไปนะคะคุณอาจจะไม่ใช่คนธาตุไฟก็ได้แต่ว่าอาจจะมีชาร์ตเกิดในธาตุไฟก็เลยทำให้คุณเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างคิดบวกนะคะแล้วก็มีพลังใจพลังงานในการที่จะต่อสู้ไปกับชีวิต ในบางคนบางกลุ่มอาจจะป่วยนะคะป่วยมีการถึงขั้นแบบต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดอะไรเงี้ยนอนเป็นผักอยู่เป็นเดือนเลยก็ได้แล้วก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ฟื้นฟูคุณก็ยังมีคือคุณมองหาหนทางได้เสมอในการที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณแบบไม่จมปลักกับสิ่งที่มันเป็นอดีตหรือว่าความกลัวในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะนะ มาดูพลังงานของคนที่คุณมาถามถึงดีกว่านะคะว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างนะ พลังงานของคนที่มาถามถึงนะคะพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างคะ มีความขัดแย้งนะ โอ้โอ้โอ้ คนคนนี้พลังงานเป็นเด็กๆเหมือนคุณเลยเป็นเพจนะคะเป็นคนที่เป็นธาตุดินก็ได้นะคะ เขามองว่าคุณไม่ค่อยสนใจเขาแล้วนะ เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีเสน่ห์อย่างที่เขาคิดนะคะเขาอาจจะเคยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนหลงไหลเขามีคน เข้ามาขัดแย้งหรือว่า เข้ามาแข่งขันกับเขาแต่จริงๆเราไม่ใช่คือคนพวกนี้เข้ามาขัดแย้งเพราะความเป็นเขามากกว่า นะคะหรือว่าความที่เขาเนี่ยควบคุม control เป็นคนที่ชอบ control ถ้าอยู่ในที่ทำงานเขาก็เป็นคนที่อาจจะเป็นหัวหน้างานได้แล้วก็แต่ว่าเป็นคนที่เหนื่อยอะค่ะในที่ทำงานเพราะว่าเขาต้องควบคุม ความรู้สึกของตัวเองด้วยหนึ่งควบคุมคนในที่ทำงานด้วย แต่ว่าเบื้องหลังเบื้องลึกอะคนเหล่านั้นไม่ได้เห็นดีเห็นงามไปกับเขา แล้วก็มีอาการแบบว่า ขัดแย้งนะคะ หรือแอบแข่งขันกับเขาอยู่ก็ได้ มันเลยทำให้เขาเหนื่อยเนาะแต่ว่าเขาก็พยายามนะ มีความพยายาม มีความหวังนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเป็น Page of Pentacle เพื่อที่จะได้แบบว่าได้รับความหวังใหม่ ๆ หรือว่า ได้จำนวนเงิน เงินก้อนหนึ่งอะที่เขาคาดหวังเอาไว้อะอยากทำงานก็เลยพยายามไม่สนใจคนเหล่านั้นนะคะ คนแวดล้อมหรือคนในที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในสังคมของเขา ที่คอยพูดนั่นพูดนี่พูดโน่นอะไรเงี้ยให้เขารู้สึกไม่ดีกับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้เหมือนเขาไม่ได้โฟกัสที่ภาพลักษณ์แล้ว แต่เขาพยายามโฟกัสที่ความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจในการที่จะเผชิญปัญหาแล้วก็ ควบคุมสถานการณ์ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องคอย แบบว่าทำภาพลักษณ์ตัวเองให้ดีนะคะ ฟังคำพูดคนอื่น เพราะว่ากลัวว่าภาพลักษณ์ของตัวเองจะไม่ดีนะคะ แต่ได้ไพ่ใต้สำรับเป็น Queen of Pentacles นะคะ ตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยมีเงินมากนะคะ มั่นใจในตัวเอง โฟกัสที่ตัวเอง แต่ว่าณตอนนี้เหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างอะทำให้เขารู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีมากพอขนาดนั้นนะคะ เป็นแค่ Page of Pentacles เนาะหรือว่าความมั่นคงของเขาก็ได้ เขารู้สึกว่าพอเขาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยเขารู้สึกว่า หรือเขามาเปรียบเทียบกับคุณก็ได้นะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าดูดีกว่าคุณ ดูมั่นคงกว่าคุณ แต่ว่าณตอนนี้เขาเหมือนกับว่าเขารู้แล้วว่าเขาแบบไม่ได้เป็นเลเวลนั้นนะคะเขายังเป็นเหมือนเด็กนะคะ เป็นเหมือนเด็กที่เพิ่งเริ่มต้นกับชีวิตอยู่เลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนพยายามที่จะกอบกู้สถานการณ์นะคะ อยู่กับความเป็นจริงนะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณค่อนข้างมาก ใช้ความประนีประนอมนะ เพราะว่ามี infinity บนหัว ประนีประนอมกับสิ่งที่กำลังเข้ามาในชีวิตที่มันเป็นเหมือนสิงโตค่ะ ที่เขาจะต้องแบบว่า ยิ้มสู้สิงโตอะไรอย่างเงี้ย ให้ได้เนาะเนี่ยก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคย ignore คุณก็ได้นะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือคู่หรือคนที่เขาน่ะอยากจะลงเอยด้วยนะคะ อยากเป็นครอบครัวด้วยนะคะ ขออภัยในเสียงรถนะคะ รถขายของ เนาะบ้านๆก็แบบนี้แหละ ไทยบ้านไทยบ้านนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ มาดูกันดีกว่านะคะ เรื่องราวของคุณและเขาในเดือน นี้นะคะ ช่วงเวลาที่คุณมาดูแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้เป็น random นะคะ ช่วงเวลาในเดือนที่คุณมาดูเนี่ย หรืออีก3เดือนนะคะ เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอเรื่องราวให้กับชาว random ที่เข้ามาดูนี้หน่อยค่ะ ไพ่ตกอีกแล้ว เนี่ยไพ่ไม่ตกก็ไม่ใช่ ธาตุลมขึ้นมานะคะ คนธาตุลมที่พยายามเดินหนีจากคุณหรือเปล่า พยายาม move on นะคะ กับชีวิตตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนไปไม่ได้ พยายามใช้เหตุใช้ผลกับตัวเองนะ ตัวเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ หรือตัวคุณก็ได้ หรือคนทั้งคู่เป็นชาวธาตุลม ต่างฝ่ายต่างก็พยายามเดินหนีจากกันไปนะคะ แต่ว่าเหมือนจะ วนกลับมาที่เดิมพายเรืออยู่ในอ่างนะคะ แต่ก็ไม่พยายามอะไรแล้วนะ ไม่พยายามในความสัมพันธ์นะคะ ไม่พยายามติดต่อ พยายามที่จะบล็อก energy นะคะ บล็อกความรู้สึก แล้วก็ไปเริ่มต้นกับตัวเองนะ เห็นไหม อย่างที่บอกนะคะ เป็นการเริ่มต้นกับตัวเองและเริ่มต้นกับชีวิต พยายามที่จะไม่ฟังเสียงใครแล้ว พยายามที่จะใช้เหตุและผลนะคะ ในการที่คิดพิจารณากับความสัมพันธ์ หรือว่าแม้กระทั่งการใช้ชีวิตนะ เป็นคุณก็ได้เป็นเขาก็ได้นะคะ ขอไพ่เพิ่มอีกหน่อยค่ะ มีคนใดคนหนึ่งเคยแต่งงานมาแล้วนะ แต่เหมือนตอนนี้เหมือนกับแบบใช้เหตุในผลนะคะ ในการที่จะเอา อิสระของตัวเองคืนมาเนาะ นี่คิงกับควีนกับหลังหันกันอยู่นะคะ คุณและเขาเป็นเนื้อคู่กันแหละ แต่ว่าเป็นเนื้อคู่ที่อยู่กันแบบคนละเลเวลอะยังไม่บรรลุในเรื่องของจิตวิญญาณ ดูเหมือนว่าฝ่ายหญิงนะคะ ถ้าเป็นคุณนะ คุณก็เหมือนกับว่าเข้าหาธรรมะนะคะ เอาเหตุและผลหลักของธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนตัวเขาเนี่ยยังเข้าไม่ถึงนะในหลักของธรรมะ หรือว่ายังไม่ same page กับคุณนะคะ ยังไม่มี energy เดียวกัน ศีลยังไม่เสมอกันอ่ะศีลยังไม่เสมอกันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เจอโลกมาเยอะนะคะ แต่ว่าณตอนนี้หรือว่าการเดินทางของคุณนะทำให้คุณนะคะ เจอกับเขาคนนี้เนาะ มันเลยทำให้คุณได้กลับมารู้จักกัน อาจจะเกิดจากการที่คุณเดินทางไปทำงานนะคะ คุณอาจจะเคย เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะ รู้จักกับคนคนนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณเคยเป็นคนที่แบบว่าถูกเลือกอะค่ะ ถูกเลือกหมายความว่าคุณเคยเป็นตัวเลือกนั่นเอง แล้วคุณก็เหมือนกับว่าโดนเขาเลือกไว้ในใจ แต่ว่าถ้าการเลือกของเขาเนี้ยยังไม่ชัดเจนอะเหมือนคุณเองก็แบบว่าอยากเดินหนีออกมานะคะ มันก็เลยทำให้ก็ไม่รู้ว่าคุณหรือเขาเนี่ยนะคะ เนี่ย มีเรื่องของ third party เข้ามา ตัวเขาเลยเลือกไม่ได้นะ มี third party เข้ามา เขามีทางรักทางเลือก แต่คุณเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เขาเก็บไว้ภายในใจ นะคะ อยากมาเริ่มต้นใหม่ด้วย แต่ว่าถามว่าเริ่มได้ไหม คุณเหมือนกับใช้หลักการและเหตุผลในการที่จะบล็อก energy ของเขา ตอนนี้เขากำลังคิดมาก ไม่รู้จะเลือกทางไหน คือยังเลือกไม่ได้นะคะ อ่ะขอไพ่เพิ่มหน่อย เอา ถามว่าอยากมีครอบครัวไหมก็อยากมีนะแต่ก็มองเห็นอุปสรรคแล้วก็เหมือนรู้สึก <laughs> อยากจะท้อไหมเนี่ยท้อนะคะว่าการจะเดินทางไปถึงจุดที่แบบว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ได้เนี่ยคือเขาคิดมากคิดเยอะเป็นคนที่คิดถึงแต่เรื่องของปัญหา <coughs> มองเห็นแต่ปัญหาไว้ก่อนแต่ถามว่ามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เป็นความสุขให้กับเขาไหมคุณเป็น10ถ้วยนะเป็น10ถ้วยเป็นได้ถึงครอบครัวเขาแหละแต่ถามว่าเขากลัวไหมคนคนนี้เหมือนเป็นคนขี้กลัวอย่างที่บอกคือเป็นเหมือนเด็กนะคะเป็นคนที่ยังไม่ได้แบบเซมเพจเหมือนคุณมองยังไม่เห็นหลักธรรมยังไม่เห็นว่าชีวิตเนี่ยจะไปทางไหนแล้วสงบเลือกแบบไหนแล้วจะสงบอะไรเงี้ยเขาเลยเหมือนกับว่ายังอยากอยู่ใน safe zone นะคะที่เรียกว่ามีคนนี้ไม่ได้คุยกับคนนี้แล้วก็ยังมีอีกคนที่คอยได้คุยด้วยอะไรเงี้ย แต่ถามว่าคนที่เขามองมาคือคุณนะมองมาแล้วก็มองเห็นถึงความสุขอ่ะแต่ก็มีความกลัวนะคะมองเห็นถึงอุปสรรคปัญหาเยอะเกินไปเลยทำให้เลือกไม่ได้ คุณก็เลยตกไปอยู่ กลายเป็นคนที่แบบว่าเป็นตัวเลือกแทนซะงั้นนะคะกลายเป็นแบบทางรักทางเลือกของเขาอะไรเงี้ย อ่ะมาดูไพ่ เพิ่มนะคะ <coughs> Ace of เหรียญนะคะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญมันจะมีการให้โอกาสกันนะถ้าคุณยังรอคนคนนี้อยู่นะคะเพราะคุณมองว่าเขาเป็นเหมือนเนื้อคู่อ่ะ เป็นไพ่แปดไม้เท้าจะมีการติดต่อสื่อสารเป็นไพ่หกดาบ <coughs> ไพ่หกดาบก็มีอะไรอ่ะ เป็นไพ่หกดาบนะคะ ห้าดาบห้าดาบคือความขัดแย้ง หกดาบ มีไพ่หกดาบมีไพ่เหรียญ มีมาหมดเลย1 2 6 8จะมีการติดต่อสื่อสารนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาแบบ ทนคิดมากคิดเยอะแบบนี้ไปไม่ได้แล้วนี่ไงหกดาบเดินหนีจากคุณไปไม่ได้พยายามแล้วนะคะ แต่ถ้าเขา หรือเขานะคะอาจจะมีการอยากเดินทางนะคะเข้าข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณนะถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติอย่างที่บอกนะคะอยากมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเพราะว่า move on ไม่ได้อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาก่อนด้วยคำพูดนะคะเป็นการสื่อสารจากโซเชียลมีเดียก็ได้นะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณยังเป็นคู่ของเขาแล้วเขาก็เหมือนเป็นคนที่แบบว่าคือ ถ้าชอบแล้วก็คือ กลายเป็นว่าอันเนี้ยเป็นของฉันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคุณเป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากขอโอกาสนะคะ wedding แต่ไม่แน่นะตอนนี้เขานะคะอาจจะกำลังติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่เรียกว่า คนมีคู่ มีสองกรณีนะคือหนึ่งถ้าเขากลับมาครั้งนี้เขาจะจริงจังนะคะถึงขั้นแต่งงานหรือสอง เขาเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตกลงปรงใจกับใครไปแล้วนะคะแต่ แต่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ True Love แต่มันขึ้น True Love อ่ะทุกคน ก็ไม่รู้นะไม่ว่าจะความสัมพันธ์แบบไหน แต่เขาบอกว่าความรักครั้งนี้นะคะ เป็นรักที่แท้จริง เป็น new love ด้วยนะ ก็ไม่แน่คุณอาจจะเจอคนใหม่อีกหนึ่งกรณีเพิ่มเติมเข้ามา ถ้าคุณปลดปล่อยตัวเองนะ คุณอาจจะเจอความรักครั้งใหม่นะคะ ที่เป็นความรักที่แท้จริง แล้วนำพาไปสู่การแต่งงาน มีอยู่สองทาง มีบทสรุปสองบทสรุปสามอย่าง บทสรุปที่หนึ่งคือเขาแต่งงานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเป็น true love ของคุณ เขาจะกลับมาเป็นความรักครั้งใหม่ ของคุณก็ต่อเมื่อเขาปลดปล่อยตัวเองได้ ปลดปล่อยตัวเองออกจากความสัมพันธ์ที่เขาเป็นอยู่ก็คือการแต่งงานนะคะ บทที่สองนะคะ ถ้าเขากลับมานะคะ เขาจะปลดปล่อยตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาจะปลดปล่อยตัวเองแล้วเขาเนี่ยเป็นคนใหม่นะ เออ แล้วคือเขามองแล้วว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่แท้จริง เขาจะขอคุณแต่งงาน หรือขอ commitment ขอแบบให้อยู่ด้วยกันนะคะ ขอแบบว่าอยู่ด้วยกันย้ายมาอยู่ด้วยกัน เจอญาติพี่น้องเปิดตัวเลยอะไรเงี้ย หรือความสัมพันธ์ที่3คือเป็นคนใหม่ ถ้าคุณปลดปล่อยตัวเองได้ คุณจะเจอรักใหม่ เจอรักใหม่แล้วหนึ่งนะคะ เจอรักใหม่ยังไม่พอ คนคนนี้ยังเป็นความรักที่แท้จริงของคุณได้ด้วยนะคะ แล้วก็คนคนนี้จะขอคุณแต่งงาน ไม่ว่าอะไรก็ช่าง3ทางเลือกนี้นะคะ มันจะบทสรุปก็คือมันจะแบบว่า มันจะนำพาความสุขมาให้คุณอะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันเป็นความสุขทั้งหมดนะ อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการอ่าน random ในคลิปนี้ก็ลองเอาไป adapt ดูแล้วกันไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะ เป็นการอ่านโดยทั่วไปอย่างที่บอกไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดมากคิดเยอะนะเอาเท่าที่มันตักตวงไว้เท่าที่มันแบบว่ารู้สึกดีก็พอนะคะ เป็นทริคในการฟังคลิปเนาะถ้าฟังแล้วไปเครียดไปแบบอะไรเยอะอะไรเงี้ยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันหนักนะคะ energy พลังงานมันจะแบบว่าไม่ flow เนาะมันจะเป็นการบล็อกตัวคุณเองนะคะ เพราะงั้นก็อย่าไปคิดมากคิดเยอะนะคะ เอาไปเท่าที่เอาไปได้ แล้วก็มันเป็นการอ่านแบบ prediction แบบอนาคต ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ เพราะงั้นก็ใช้วิจารณญาณของคุณนะคะ ในการรับชมแล้วกันนะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แม่หมอกันต่อไปนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบไม่อะไรก็ข้ามไปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องโพสต์มาด่าหรือโพสต์ไม่ดีนะคะ เพราะว่าเราจะไม่รับพลังงานไม่ดีนั้นนะคะ แต่ว่าเราขอให้พลังงานที่แย่นั้นจงกลับไปหาคุณเช่นเดิมหรือว่าคูณ2นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ